สวัสดีครับ ก็ ที่ผมมาทำคลิปที่ติดค้างไว้นะครับ วันนี้เราจะมา ทำ background ให้รถ BYD ของเรานะครับ สิ่งที่จะต้องมีเลยนะครับ อย่างแรกเลย คือจะต้องติดตั้งผ่าน sideload ก่อนก็คือตัวแอปตัวนี้ นะครับ BYD Theme ตัวนี้ต้องมีก่อนนะครับ อันที่2ก็คือโปรแกรมที่ใช้จัดการไฟล์ต่างๆในรถคือตัวนี้ นะครับ Explorer ตัวนี้ต้องมี 2 ไฟล์นี้นะครับ ก็คือติดตั้งก่อนนะที่รถนะครับ ต่อมานะครับรถของเรานะครับ เวลาจะทำ background นะครับ เราจะต้อง ใช้รูปภาพได้เต็มที่คือขนาด Full HD นะครับ อันนี้คือแต่ละท่านอาจจะไปทำรูปภาพจากที่อื่นมาก่อนก็ได้ อันนี้ผมขออนุญาตไม่ทำรูปภาพนะ ผมก็จะค้นหาใน Google เลย สมมติว่า ผมจะต้องสร้างโฟลเดอร์ไว้ก่อนสมมติว่าผมจะทำธีมหลายๆธีมเลย จะทำ background หลายๆอันเลย สมมุตินะครับ ผมก็จะสร้างโฟลเดอร์เอาไว้ในเดสก์ท็อปนี้เลยนะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก New แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ไว้ก่อนนะครับ ผมใช้ชื่อว่า BYD นะครับ และในโฟลเดอร์นี้นะครับ ผมสมมติผมจะทำ wallpaper ไว้สัก 2 อันละกัน ผมจะเป็น wallpaper 1 wall 1 นะครับ อีกอันนึงก็คือ wall 2 นะครับ มันก็คือสมมติผมจะทำว่าอันไหนกลางคืนกับกลางวันนะครับ เพราะมันให้ทำแยกนะครับผม แล้วต่อไปเราก็ไปหารูปภาพ ในที่นี้คือผมขี้เกียจทำรูปนะ ดังนั้นผมก็เลยขออนุญาตหาบนเน็ตเลย ผมก็ไปหา wallpaper ที่เป็น Full HD อย่างนี้เลย นะครับ ที่เป็นขนาด 1920 คูณ 1080 นะครับ ไปหามาเล่นๆได้เลยครับ แล้วเราสามารถซัดใน background เราได้นะครับ สมมติผมหาสักอันหนึ่ง นะครับ เอาไหนดีเอ่ย นะ สมมติ ผมขออนุญาตหาดีๆเลยละกัน มันจะได้แบบนะอย่างตัวนี้สมมติผมได้ตัวนี้นะ ผมจะเอารูป background ที่เป็นตัวนี้เลย สมมุตินะครับแต่ตัวนี้สวยกว่า <laughs> โอเค ผมเอาตัวเมื่อกี้แล้วกัน ตัวเมื่อกี้เหมือนจะสวยกว่าเลย อันนี้ก็จะเป็นอันนี้นะ ผมก็ไปเปิดหน้า background ผมก็ไปดาวน์โหลดมาก่อนเลย นะครับ ผมต้องการก็คือFull HD นะครับ ไซส์ Full HD อย่างเดียวนะครับ เวลาเซฟนามสกุลนะครับ รถเราจะใช้นามสกุลได้คือ PNG เท่านั้นนะครับ ดังนั้นถ้าสมมุติเราโหลดมาเป็นนามสกุลอื่นเราก็ไปแปลงเอาได้นะครับ อันนี้ที่นี้สมมติผมดาวน์โหลดมาก่อนแล้วกัน นะครับเนี่ยใน Full HD นะครับ ผมก็ดาวน์โหลด ได้ง่ายๆเลยนะครับ สมมติผมก็ดาวน์โหลดไปเก็บไว้หน้าเมื่อกี้ที่ผมสร้างไว้ Desktop ถูกไหมครับ Desktop เมื่อกี้นี้ BYD wall 1นะครับ ตั้งชื่อให้เป็นคำว่า wallpaper นะครับ มันจะอ่านอย่างนี้นะ wallpaper อย่างนี้เลยนะครับอันนี้ที่หนึ่งนะสมมติผมจะทำ2รูปนะ ส่วนอีกอันนึงผมขอรูป เป็นการ์ตูนแล้วกันนะครับเป็นการ์ตูนแล้วกัน เอ๊ะจริงอย่างนี้ก็เท่นะ อย่างนี้ก็ดูดีนะ ครับเป็นลายคาดคางนี้ก็สวยดี แต่มันจะดูทะมึนทะมึนหน่อย นะครับออกจะ dark ๆหน่อย นี่สวยนี่สวย นะครับผมก็เอารูปนี้อันหนึ่ง นะครับ ก็ผมเลือก resolution ก่อน ผมเอาเป็น Full HD นะครับมันก็จะ generate ของมันอันนี้คือแล้วแต่ท่านบางท่านอาจจะไปทำวิธีอื่นก็ได้ นะครับผมก็ดาวน์โหลดปกติผมไปไว้ใน wall 2สังเกตไหมครับมันเป็นจุด PNG นะครับทีนี้เราได้ wallpaper มาละสมมติผมได้มาละ2อันนะครับ ว่าอันแรกมันไม่สวยนะผมว่าเปลี่ยนดีกว่าผมหาอีกอันหนึ่งดีกว่า อันแรกมันสวยสู้ไอ้นี่ของผมไม่ได้ ดาบพิฆาตอสูร <laughs> นะครับแล้วไหนๆเปลี่ยนทั้งทีไงมันก็เลยต้องเอาให้มันสวยๆดิถูกไหมครับนะผมขออนุญาตหา อีกตัวหนึ่งก่อนตัวเล่นๆ นะเพราะว่าเวลาเราใช้ธีมเราใช้โทนดำนะครับแนะนำให้ใช้โทนดำนะเพราะว่าถ้าเกิดใช้โทนดำอะครับ เวลาธีมออกมามันจะสวย นะครับใช้โทนดำไว้นะครับ ที่ผมเอาตัวนี้ไปแล้ว จากนั้นอีกตัวหนึ่งผมเอาเป็น ผมชอบเป็นแนว โทนดำๆที่แบบมันจะมองเห็นด้านหลังง่ายๆนะครับ จริงอย่างนี้ก็ได้นะอย่างนี้ก็ได้ ผมเอาอีกรูปหนึ่งแล้วกันนะครับ Full HD เหมือนกันผมก็ดาวน์โหลดเลย ผมขออนุญาตไปไว้ใน wall หนึ่งเหมือนใหม่นะครับ ตัวนี้นะผมขออนุญาตไว้ตัวนี้แทนเลยปึ๊บ save ทับ ทีนี้ ผมก็ได้รูปมาแล้ว นะครับอยู่ในนี้ wall 1กับ wall 2ทีนี้นะครับมันเป็นจุด PNG เอ้ย JPEG ถูกไหมครับ ผมก็ทำการเปลี่ยนให้เป็นจุด PNG นะครับผมใช้ Windows เลยนะครับใครใช้ Windows ก็เปลี่ยนได้ผมไม่มั่นใจนะว่า Mac มันใช้แอปอะไรแต่ถ้า Windows ปกตินะครับกดคลิก Open นะครับแล้วก็กดแก้ไข นะครับมันก็จะมีกดSave As ก็ได้Save As เลยนะครับไม่ต้องคิดเลยมาก Save As เลยแล้วเปลี่ยนนามสกุลเลยตรงนี้เลยครับ เป็นจุด PNG นะครับเป็น wallpaper จุด PNG อันที่1นะครับอันนี้ผมของเก่าผมทำเป็น wall 3ผมเก็บเอาไว้อยู่นะครับอันนี้ผมก็เลยจะเอามาเปลี่ยนแทนละ นะครับ desktop นะครับ BYD ตัวนี้เป็น wall 1ถูกไหมครับผมก็เก็บ wall 1ไว้ ทีนี้ผมก็ได้จุด PNG มา1ตัวละต่อไปตัวที่2นะครับผมก็เปิดเหมือนเดิมครับทำเป็นจุด PNG ก่อนนะครับก็คือกดแล้วก็ save as นะครับผมก็ไปเก็บไว้ wall 2นะครับเป็นจุด PNG เป็น wall 2นะครับ ผมก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมก็เอาไฟล์ทั้ง2ไฟล์ตัวนี้นะครับ ไปใส่ในแฟลชไดรฟ์เพราะเตรียมจะ ทำการ copy ไปไว้ในรถนะครับ ผมก็เอาแฟลชไดรฟ์จิ้มไปก่อนนะครับ ก็ เปิดนะครับ เวิร์นแฟลชไดรฟ์นี้ผมเป็น Windows ขออนุญาตเปลี่ยนแฟลชไดรฟ์ก่อน อันนี้แล้วกัน โอเคแฟลชไดรฟ์ตัวนี้ นะผมเปลี่ยนแฟลชไดรฟ์ นะครับ เป็นตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ผมบังเอิญก่อนอันนี้ผมเอาไปจิ้มรถมา เพราะทำตัวไฟล์ตัวนี้มาให้เพื่อนๆดูงั้น ผมก็จะลบออกทั้งหมดเลยนะครับ จริงๆผม format มันง่ายกว่าเร็วกว่า นะครับแล้วผมก็จะ copy wall ทั้งสองอันนี้ไปไว้ในรถ นะครับ copy นะครับใส่แฟลชไดรฟ์ นะครับ แล้วทีนี้ ผมก็ ถอดแฟลชไดรฟ์ออก แล้วก็เดี๋ยวจะไปจัดการที่รถกัน นะครับ เดี๋ยวเราก็ผมถอดแฟลชไดรฟ์ปึ๊บ ออกแล้วนะครับ โอเค เราไปเจอที่รถกัน ทีนี้เรามาต่อกันนะครับเมื่อกี้นี้นะครับ ที่ผมทำแฟลชไดรฟ์มานะครับบังเอิญรถมันมืดหน่อยนึงนะนี่นะครับ นี่นะครับแฟลชไดรฟ์ที่เมื่อกี้เราทำมานะครับ เราก็ทำการเสียบแฟลชไดรฟ์เข้ากับ ตัวรถนะครับ ผมขออนุญาตเสียบแฟลชไดรฟ์ก่อนนะ เข้ากับตัวรถ นะครับ ทีนี้เราเสียบแฟลชไดรฟ์เข้ากับตัวรถแล้วนะครับ ต่อไป นะครับ เราต้องรู้ก่อนนะครับ ว่าธีมเราใช้อะไรนะครับ เราก็เปิดตัว Explorer ของเรา นะครับเมื่อกี้ที่ผมบอกให้ลงก็คือมีตัวธีมตัวนี้นะครับ อย่าลืมนะครับธีมตัวนี้นะครับ ผมแนะนำคือต้องดาวน์โหลดอะไรมาก่อนนะครับ ดาวน์โหลดมาสักธีมหนึ่งก่อนเพื่อให้มันสร้างโฟลเดอร์ไว้ นะครับ แต่ประเด็นของเราคือเราต้องรู้ก่อนว่าธีมเราที่เราจะใช้เนี่ยครับ มันเป็นธีมอะไรนะครับ ตอนนี้เห็นไหมมันมีธีมใหม่ๆมาเพิ่มขึ้นมานะครับสมมติ ผมมาดูไอคอนก่อนผมเผื่อผมอยากได้ไอคอนของธีมอื่นนะครับ ผมก็มาดูปุ๊บ แล้วส่วนของความมืดนี่ผมรู้ละตัวเนี้ย ตอนนี้ผมใช้ธีมตัวนี้อยู่เพราะผมอ้างอิงจากไอคอนนะครับ นะครับ ทีนี้ผมจะลองดูผมจะหาตัวใหม่ นะครับสมมติตัวนี้ผมไปดูไอคอนมันก่อน เป็นยังไง มันจะเป็นสีส้มใช่ไหมฮะอ้างอิงไอคอนนะ โอเค มันจะเป็น setup ธีมแบบนี้ นะครับ ผมไม่ชอบอันนี้โอเคไม่เป็นไร ผมเอาธีมนี้เลย ผมเอาธีมนี้เป็นหลัก นะครับ แล้วก็มาดู นะครับ นี่ผมก็ดาวน์โหลดให้เห็นจ่าๆเลยนะ นี่นะ ผมดาวน์โหลดให้เห็นจ่าๆเลยนะว่าธีมมันใช้กับตัวอะไรนะครับ นะ เพราะเวลาเราจะ set up ธีมนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าธีมมันเป็นธีมอะไร เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าสีมันควรจะไปอยู่ตรงไหน นะครับ ทีนี้ผมดาวน์โหลดเสร็จผมกดใช้เลย นะครับ ผมกดใช้เลยนะครับ ทีนี้เราจะได้ไปหาถูกนะครับ ว่ามันจะเป็นธีมของอะไร นะครับ ทีนี้เราจะเห็นละตัวไอคอน media ตัวนี้นะแล้วทีนี้ผมก็จะไปหา นะผมก็เข้า FE Explorer ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ของผม ผมหาจาก storage ของผมเมื่อกี้นี้นะครับ ที่ผมใส่แฟลชไดรฟ์มา นี่จะเป็นตัวนี้ wall 1กับ wall 2เห็นไหมครับ เราจะเห็นรูป ไม่เป็นไรนะครับ พอครั้งแรกเมื่อกี้เนี่ยครับ มันเหมือนกับว่าเวลามันเปิด USB นะครับ มันเด้งออกเพราะว่ามันเหมือนกับขอสิทธิ์ root แล้วปรากฏว่ารถมันไม่ให้ root ไม่ให้สิทธิ์ไม่ให้สิทธิ์ในการเข้าถึงตัวไฟล์ฐานรากนะครับ ต่อไปนะครับ เราไปหา ไฟล์ที่เก็บ template ตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ที่ นะครับ Android นะครับสมมุติตอนแรกเราอยู่นี่ครับ เป็นข้อมูลจะเก็บในรถจะเป็นอย่างนี้ ถูกไหมครับ ถูกไหมครับ เราไปดูที่หัวข้อ Android นะครับ แล้วก็ Data นะครับ เราไปดูที่หัวข้อ BYD Multi Template นะครับ Multiple Template ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปดูที่หัวข้อไฟล์ Resource นะครับ แล้วก็ทีม เห็นไหมครับ ทีนี้เราไม่รู้ถูกไหมครับว่ามันเป็นตัวเลข เมื่อกี้ผมก็เลยบอกให้ดูว่าเมื่อกี้ เราดาวน์โหลดมาที่เราใช้ธีมอะไร เราก็มาดูที่ตัว wallpaper นะครับ เรากดสักอันหนึงนะครับ มาดู wallpaper ว่ามันใช่ของเราไหม ดูในหัวข้อคำว่า land นะครับ land มาจาก landscape นะครับ ดูหัวข้อ sport คือตัวนี้เห็นไหมครับ เป็น wallpaper ตัวนี้เลย ตัวกระต่ายนี้ ผมจะเอาตัวกระต่ายตรงนี้ ผมจะเอาตัวนี้เข้าไปแทน สังเกตไหมครับ wallpaper จะเป็น wallpaper ตัวนี้ PNG กับตัวนี้ PNG เหมือนกัน นะครับ ผมก็เอาตัว wallpaper ตัวนี้นะครับ ผมจะใส่เข้าไป นะครับ นะ ผมก็ อันนี้มันเอาไว้สำหรับดูเต็มหน้าจอนะครับ ผมไม่อยากดูเต็มหน้าจอโทษที นะครับ ปัดไปไม่ได้นะครับ <laughs> โอเค ผมอยากดูเป็นเต็มหน้าจอนะครับ ผมก็ ปัดยังไงวะ <laughs> เดี๋ยวนะ ปกติผมไม่ค่อยกด อ๋อ มันขยายเนาะ ตายละ <laughs> ยังไงเอ่ย ยังไง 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 โอเค กด back กลับมา โอเค นะครับ ผมก็ทำการ Copy ตรงนี้นะครับ กดติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วทำการ Copy ไปที่ตรงนี้นะครับ โดยที่เราต้องเอาให้มัน cursor มันตั้งไว้ตรงนี้ก่อนนะ แล้วกด Copy ปุ๊บใช่ไหมครับ มันจะบอกว่าไปที่ไหน เห็นไหมครับ ว่าไปตรงนี้ Land Sport มันจะมีคำว่า Sport กับ Eco Eco คือโหมดสว่างที่เป็นจอขาว ส่วน Sport จะเป็นโหมดมืด ทีนี้ผมจะลองไป ผมจะไปโหมด Sport นะ กดโอเค ให้ทำการ Overwrite นะครับ พอ Overwrite เสร็จสังเกตนะครับ ธีมยังไม่เปลี่ยนนะ ทีนี้เราต้องไปหาอะไรสักธีมหนึ่งแล้วกลับมาธีมเดิม โดยการที่เรากดเข้าไปที่ธีม เหมือนเดิม ทีนี้ธีมที่เราโหลดมาแล้วมันจะอยู่ในนี้ จะอยู่ในนี้ เห็นไหมครับ มันจะอยู่ในนี้ที่เราโหลดมาแล้วคือตัวนี้ ทีนี้ผมกลับไปธีมอะไรก็ได้สักธีมหนึ่ง นะครับทีนี้เรากลับเข้าไปธีมใหม่ เมื่อกี้ที่เราโหลดมา wallpaper ก็คือธีมนี้ถูกไหมครับ ผมกดเข้าไป นะครับ ปุ๊บ เห็นไหมครับ เราจะได้ wallpaper เมื่อกี้แล้วที่เรา set up เลย นะครับ ไม่ยากนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ ง่ายๆนะครับ มันสีมันจัดจริงๆ <laughs> เดี๋ยวนะผมว่าเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนธีมนิดนึงนะครับ มันสีมันจัดจ้านไปหน่อย นะครับ ขอเปลี่ยนธีมเป็นสีที่มันไม่จัดจ้านหน่อยแล้วกัน นะครับ ผมไปหาธีมที่สีมัน soft ๆหน่อยแล้วกัน ผมขอดูนิดหน่อยสินะครับ ไหนๆก็ทำละทำให้ดูให้เห็นเลยนะครับ ผมขอไปดูสีมืดหน่อยสิเป็นยังไง อันนี้ก็โอเคนะ ไอคอนมันก็ยังโอเค ผมเลือกธีมนี้แล้วกัน แล้วผมก็จะไปเปลี่ยน wallpaper มัน นะครับวันนี้ wallpaper เป็นอย่างนี้แล้วผมก็จะเปลี่ยน wallpaper มันหลักการเดิมนะครับ เข้าไปที่ Explorer สมมติผมอยากใช้ wallpaper 1 แทนละตรงนี้นะครับ ทีนี้ผมก็มาหา ว่าไอธีมเนี้ย หน้าตามันคือตัวไหน ผมก็มาดู wallpaper มัน ต้องไปดูที่ landscape นะครับ ว่า wallpaper มันใช้เป็นตัวไหน ผมก็มาเทียบกันสิเมื่อกี้เนี่ยไม่ใช่ตัวนี้ อันนี้มันเป็นสีฟ้าๆนะ อันนี้มันเป็นสีม่วงก็ไม่ใช่ ผมก็ไล่ดูครับ มันเสียเวลาตรงนี้นิดนึงครับ ในการหาได้รู้ว่ามันเป็นตัวไหน อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ผมทำเป็นดาบพิฆาตอสูร นะครับ 78ผมก็มาไล่ดูนะครับ 78 78 อันนี้ม่วง อันนี้ไม่ใช่ 77นะครับ ตัวนี้ 77ผมก็ทำการก๊อปรูปนี้เข้าไป นะครับ PNG ตัวนี้ผม copy เลยนะครับ ไปวางที่ 77 ตัวนี้เลย overwrite ไป ทับไปเลย ปึ๊บเสร็จผมปิดแอป แล้วผมก็ ไปเลือกสักธีมหนึ่งเหมือนเดิม นะครับเมื่อกี้ผมเลือกตัวนี้ถูกไหมดังนั้นผมก็จะเลือก สักอันหนึ่งสมมติผมเลือกเหมือนเดิมกลับมาเหมือนเดิม ปึ๊บแล้วผมก็กลับไปใหม่ ไปเลือกไอธีมตัวนี้ใหม่ ตัวนี้ถูกไหมครับ ผมก็เลือกใหม่ ถ้าอยากจะเปลี่ยนเป็นสีขาวก็ไปวางในคำว่า eco นะครับ เห็นไหมครับ ผมก็จะเป็นตรงนี้ละ เห็นไหมครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ